สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาอัปเดตกระต่ายดำภูพานเลือดร้อยเนาะครับ เพศแม่ทั้งสองตัวครับ ตอนนี้ก็ อายุครบ5 เดือนแล้วเนาะครับ ชุดนี้ได้มาจากพี่ฟาร์มจังหวัดมหาสารคามเนาะครับ ชุดนี้ผมเป็นชุดที่2ที่ผมได้มาจากพื้นเนาะครับ ชุดแรกเป็นตัวผู้2ตัว วันนี้ก็เลยรอบนี้ก็เลยขอตัวแม่พื้นมาเนาะครับ ชุดนี้เกิดวันที่8 พฤษภาคมเนาะครับ2565ตอนนี้ก็อายุครบ5 เดือนเต็มพอดีครับ5 เดือนน้อยๆครับ ตัวใหญ่น้ำหนักดีคือกันครับ2ตัวนี้ มาอัปเดตให้เบิ่งชัดๆเนาะครับ ปกติสิถ่ายแต่ในคอกในกรง รอบนี้ก็เลย นี่ครับออกมาถ่ายให้เบิ่ง ผมเลี้ยงร่วมกันนะครับ2ตัวนี้ในกรงว่าสิแยกออกอยู่ คุ้นเนาะครับตัวนี้อีกประมาณจัก2 เดือน น่าสิพร้อมผสมครับ2 เดือน เดือนนี้ก็เดือนตุลาเนาะครับพฤศจิกาประมาณ ช่วงธันวาเนี่ยแหละครับผมสิจับผสม ปลายพฤศจิกาหรือว่า ต้นธันวานี่ครับ พร้อมผสม2ตัวนี้ก็งามเนาะครับ เป็นลูกแม่ P421 เนาะครับ มีเบอร์หูจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน คุ้นครับ2ตัวนี้ รู้สึกว่าตัวหนึ่งสิมีขี้กากอยู่ในใบหูนี่ครับ นี่ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง เดี๋ยวผมสิฉีดยาครับ ฉีดยาเข็มหนึ่งมันก็สิหายครับ ชุดนี้ แต่ว่าตัวนี้บ่มีครับ เพราะมันเพิ่งเริ่มเป็น ผมเพิ่งมา จากเฮ็ดเวียกเนาะครับมาเห็น ก็สิรักษาก็สิปัวครับฉีดยาเข็มหนึ่งครับ ประมาณ 0.3 ซีซีเนาะครับ เป็นยา ถ่ายพยาธิฉีดในหมาในงัวในควาย นี่แหละครับเป็นยาตัวนี้ ผมก็ใส่ประจำเนาะครับ เดี๋ยวมื้อหลังผมสิ อัปเดตให้เบิ่งว่าผมใส่มีหยังแหน่ ยาสำหรับกระต่ายนี่ครับ แต่ก็บ่ได้บอกวิธีฉีดวิธีหยังเด้อครับเพราะว่าผม ขี้คร้าน <laughs> มีปัญหาเนาะครับ บ่แม่นสัตวแพทย์ผมก็บ่อยากแนะนำ ผมก็สิบอกว่าใช้ยาประมาณใดซื่อๆเนาะครับที่ผมใช้มาก็คือ ได้ศึกษาจากผู้รู้เนาะครับ ได้ศึกษาจากผู้รู้ก็ได้ถามเพิ่นนะครับว่า ฉีดแบบใดใช้แบบใดปริมาณเท่าใดครับ เราก็มาใช้แล้วมันก็ มีผลดีเนาะครับ มีผลดี กระต่ายเราก็สมบูรณ์สุขภาพแข็งแรง สองตัวนี้ก็บ่มีปัญหาในเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะตัวนี้ น้ำหนักก็ถือว่ามาดีครับน้ำหนักสิสูสีกันสองตัวนี้ น้ำหนัก2 โลกว่าครับ น้ำหนัก2 โลกว่า ประมาณ2 โล 6เดี๋ยวผมสิชั่งให้เบิ่งประมาณ2 โล 5 2 โล 6ครับ นี่ครับ จับผู้เดียวเนาะครับ อย่ามันเต้นลง อันนี้ก็ นี่ครับ2 โล 2 โล 6 2 โล 6ครับ นี่ครับ ประมาณ2 โล 6 2 โล 7 2 โล 6ครับนี่ครับ น้ำหนักถือว่า โอเคแล้วครับกระต่าย5 เดือน ก็เกือบ3 โล ตัวนี้ก็2 โล 2 โล 5โอ้ ประมาณ2 โล 4 2 โล 5ครับตัวนี้สิเบากว่า ทายผู้เดียวมันทายยากครับ มาอัปเดตให้เบิ่ง คุ้นเนาะครับนี่ครับ ดำภูพานเลือดลอย แม่มีเบอร์หูเนาะครับ P421 เกิดวันที่8 พฤษภาคม 2565ครับ ลำโตสังเกตเบิ่งมันสีลำโตยาว น้ำหนักถือว่าผ่านเนาะครับสำหรับผมนี่ถือว่าผ่านเนาะครับ กระต่าย5 เดือนหนัก2 โล 5 2 โล 6 ขนสีมีสีขาวแซม บ่ตื่นกล้องเลยสองตัวนี่ คุ้นครับกระต่าย ตัวนี้ก็สิเป็นแม่พันธุ์ในอนาคตเนาะครับอีกประมาณ2 เดือนขนาดสิได้สม ตอนนี้ก็คือ หลักๆก็สิมีอยู่4 ตัว แล้วก็เดี๋ยวมื้อหลังผมสิไปถ่ายอยู่สวนให้เบิ่งครับ ว่ามี กระต่ายจักตัว มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งประมาณนี้เนาะครับ กระต่าย5 เดือนแบบใดที่มาที่ไปแบบใด ชุดนี้ผมก็เคยถ่ายไปแล้วนะครับรอบหนึ่ง กระต่ายมหาสารคามครับ สวัสดีครับผม